เด็กคนนี้เป็นนักสู้ การเรียนดีมากเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ลูก
ประมาณ 3.8 ครับ รายได้มาจากการไปเก็บพริกครับ กิโลละ 20 บาทครับ
ทั้งหมดเนี่ยครับถูกออกแบบและเขียนโค้ดโดยเด็กม.3 ครับ
ใจก็อยากให้ถึงปริญญาน่ะแม่ถ้าอยากเห็นหลาน มีอนาคตดีๆเนี่ย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงษ์วิทย์บ่มกลาง ชื่อเล่นชื่อยิว อายุ 14 ปีครับ บ้านนี้อยู่กัน 3 คนครับ มีตากับยายแล้วก็ผมครับ คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันไปตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วครับ ก็ติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ครับ
ตั้งแต่แม่เขาคลอดมาก็แม่เขาก็ไปทำงานก็เลี้ยงเองจ้ะ โอ้เป็นเด็กดีจ้ะไม่เคยเที่ยวเลย
เก็บได้ประมาณ3 เดือนเนี่ย ต่อปีครับ คือต้นก็เสียก็ตายไปแบบอายุไขครับ ไม่พอก็ต้องพอเลยครับมันแบบว่า ต้องจำกัดนะครับ ห่วงการเรียนนี่เลย เพราะว่าตาแก่แล้วมันหามันไม่ได้ แต่ยังไงสมัยก่อนนะอยู่จัก50กว่าๆมันก็พอดิ้นรนเนาะครับเนาะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าตากับยายจะส่งผมถึงไหน เพราะว่าก็อายุมากแล้วครับ ตากับยายก็สุขภาพไม่ค่อยดีครับ ยายเป็นโรคเบาหวานความดันครับ ตาก็ เป็นโรคหัวใจด้วยครับ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ครับ คิดว่าต้องเรียนจบสูงๆแล้วมีงานทำครับ คิดว่า ก็ต้องสู้นะครับ เพราะว่า อยากดูแลตากับยายในอนาคตครับ
เรามีจุดสตาร์ทแล้วก็จุด finish นะครับ ยิวควบคุมให้หุ่นยนต์ทำอะไรบ้างลูกเวลาที่เราแข่งในระดับประเทศ
ให้หุ่นยนต์ทำภารกิจปล่อยบล็อกตามจุดที่กำหนดไว้ครับ
อ๋อจะมีบล็อกให้ท่านผู้การเห็นในขาวๆใช่ไหมครับ
ขาวๆสองก้อน
ขาวๆคือบล็อกถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คือเราจะบอกเลยว่าอยากให้เขาไปที่ไหนแล้วก็วางบล็อกตำแหน่งไหนถูกไหมครับแต่ Super 10 เพิ่มความยากอีกสักนิดหนึ่งครับ ไม่ใช่แค่นำบล็อกไปวางครับแต่ต้องทำลายอุปสรรคด้วยก็คือลูกโป่งครับความยากคือไม่ใช่แค่ทำให้ลูกโป่งแตกนะครับแต่ว่าต้องไปถึงที่ finish ภายในเวลา 60 วินาทีด้วย
โอ้โห
เวลาเพียง 20 นาทีในการเขียนโค้ดถือว่าโหดสุดๆไปเลยเพราะโจทย์ในข้อนี้ท้าทายกว่าการแข่งขันหุ่นยนต์ครั้งที่ผ่านมาของน้องยิว ซึ่งทางรายการก็เตรียมห้องทำงานและจำลองสถานการณ์ให้น้องยิวได้ทดลองปล่อยหุ่นยนต์ก่อนที่จะลงสนามจริงเรามาลุ้นและเอาใจช่วยให้น้องยิวผ่านภารกิจครั้งนี้ให้ได้กันครับ
อีกนิดเดียวเกือบสำเร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นคะตะกี้
คือหุ่นยนต์มันวิ่งไม่ตรงครับทำให้เข็มมันแทงไม่โดนลูกโป่งครับต้องปรับหุ่นยนต์ให้มันวิ่งให้ตรงครับ
เป้าหมายคือทำลายลูกโป่ง3ใบฝั่งนี้นะครับนำบล็อกไปวางที่พื้นที่สีเขียวครับประตูที่กั้นอยู่จะเปิดครับแล้วก็ทำลายลูกโป่งที่เหลือไปถึงเส้นชัยภายในเวลา60 วินาที เริ่มครับ ปล่อยหุ่นยนต์แล้วครับ เนี่ยครับ
โอ้โหเป๊ะเลย
แม่นยำครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
อุ้ยกลับหลังหันโอ้โห
วางกล่องนะครับต้องวางกล่อง วางได้ครับประตูจะเปิดครับ
เปิดยังเปิดยัง
ประตูเปิดครับ
ประตู
เรียบร้อยครับ หุ่นยนต์ไปแล้วครับ เวลาครับเหลือ32 วิ จัดการลูกนี้ครับได้ครับ เหลืออีก4ลูกครับลูกโป่งอีก4ลูก
มา
ได้ครับ
เฮ้ย
อีก2ลูกครับ
ได้ว่ะ
เวลาเหลือ15 วิครับ ได้ครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โห แม่นมากโอ้โห
ตื่นเต้นมาก
ทั้งหมดเนี่ยครับถูกออกแบบและเขียนโค้ดโดยเด็กม.3 ที่ชื่อว่าน้องยิวครับ เก่งมากลูกเก่งมากครับ
และนี่ก็คือความสามารถของเด็กม.3 ในการเขียนโค้ดคำสั่งให้หุ่นยนต์พิชิตภารกิจเพื่อคว้าความฝันให้อนาคตของตัวเขาเองซึ่งในวันนี้น้องยิวก็สามารถทำภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยมเลยละครับ
คือสิ่งที่น้องยิวสนใจแล้วก็เรียนรู้เนี่ยต้อง บอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีหุ่นยนต์เพราะว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนอนาคตแต่สิ่งที่อยากจะบอกน้องยิวและให้กำลังใจน้องยิวว่าพื้นฐานสำคัญที่น้องยิวได้แสดงมาเนี่ยทำให้อาจารย์มั่นใจว่าต่อไปเนี่ยน้องยิวก็คงจะเป็นบุคลากรสำคัญของประเทศเราที่จะ ช่วยสังคมในการที่เท่ารู้เท่าทันเทคโนโลยีและสิ่งสำคัญเนี่ยที่ผมดูผมคิดว่าน้องยิวเนี่ยเป็นคนที่ขยันมากต้องเรียนนะครับนักวิทยาศาสตร์นักเทคโนโลยีของโลกเนี่ย ไม่ได้เกิดจากความเก่งทางด้านเทคโนโลยีอย่างเดียวแต่เกิดความมุมานะพยายามนะครับการที่เรามีสัจจะกตัญญูรู้คุณนะครับจะทำให้น้องยิวเนี่ยนอกจากจะเป็นคนเก่งแล้วเนี่ยก็จะทำให้น้องยิวเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยได้อีกมากทีเดียวนะครับ
ยิวลูกพี่ซุปบอกเล่าความเป็นเด็กดีเด็กกตัญญูความสามารถทางวิชาการให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ ท่านชื่นชมในยิวมากนะลูกและท่านฝากส่งกำลังใจถึงยิวนะครับท่านบอกว่าตอนนี้อยู่ม.3 เนาะม .4 ม.5
ครับ
ม.6 3 ปีเนี่ยท่านอยากให้ทุนให้อุ่นใจ ให้ทุนปีละหมื่นก็ม.4 10,000 ม.5 10,000 ม.6 10,000 มอบให้ยิวสะสมไว้นะลูกจากผู้ใหญ่ King Power 30,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
เอาละเอาละตั้งใจลูก
ยิวลูกนี่น่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่สุดในชีวิตที่เราเคยสะสมได้จากความสามารถถูกไหมลูก
ครับ
รู้สึกยังไงกับตัวเอง
รู้สึกภูมิใจครับ
อยากบอกความภูมิใจตรงนี้กับใครที่สุดยิวอยากพูดกับใครลูก
อยากพูดกับตาแล้วก็ยายครับ
ยิวลูกยิวอยากจะพูดอะไรกับตายายถ้าท่านอยู่ตรงนั้นยิวบอกท่านเลยลูก
อยากจะ บอกว่าผมรักตากับยายมากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วนะครับ ในอนาคตผมจะดูแลตากับยายให้ดีที่สุดเลยครับ ขอบคุณครับ
ต้องการครับทีมงาน Super10 ทำข้อมูลอย่างหนักครับเพื่อค้นหาเด็กดีเด็กที่ขาดแคลนโอกาสและควรจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดด้านการศึกษาและยิวเนี่ยคือหนึ่งในนั้นครับเราบอกเล่าเรื่องราวของยิวให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบที่ King Power เรามีมูลนิธิชื่อว่าวิชัยศรีวัฒนประภา มูลนิธินี้ครับ ตั้งใจส่งเด็กดีที่ขาดแคลนโอกาสให้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดด้านการศึกษาส่งเสียให้เรียนถึงระดับปริญญาตรีผู้ใหญ่ King Power ฝากบอกยิวว่า ให้เชื่อมั่นตัวเอง ว่าความดีความสามารถความรักในวิชาการที่เรามีเนี่ยมันสามารถพายิวไปสู่จุดสูงสุดได้อย่าปิดกั้นแค่อาชีพใด ถ้าอยากจะเป็นหมออยากเป็นวิศวกรอยากเป็นสถาปนิกอยากเป็นคุณครูหรืออยากทำอาชีพใดต่อไปนี้เรื่องทุนการศึกษาไม่ใช่อุปสรรคลูกเพราะว่ามูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาส่งลูกจบปริญญาตรีครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
ยอด
ยสาธุขอบคุณค่ะ
สาธุครับสาธุ
โอ้ดีใจด้วยนะลูก
ดีใจด้วยยิว
ดีใจด้วยยิว
ดีใจด้วยครับ
ดีใจด้วย ดีใจด้วย คิดว่าน่าจะอยากพูดกับตากับยายอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมลูก
ครับ
อยากจะบอกอะไรตากับยายลูกวันนี้เรามีทุนเรียนจบปริญญาตรีจากมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาลูก
วันนี้ผม ได้ทุนเรียนจบถึงปริญญาตรี ในอนาคตตากับยายก็ไม่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาส่งผมเรียนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ฝากขอบคุณผู้ใหญ่จาก King Power มากเลยนะครับในอนาคตผมจะตั้งใจเรียนให้จบ ผมจะทำให้ดีที่สุดผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ